สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับครูพี่คอฟฟี่ วันนี้มาในหัวข้อเรื่องภูมิศาสตร์ประเทศไทยนะครับ พื้นฐานในการเรียนภูมิศาสตร์ประเทศไทยมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลย ภาคกลางนะครับ ไปกันเลย ภาคกลางนะครับ เป็นภูมิภาคตอนกลางของประเทศไทยนะครับ มีพื้นที่ครอบคลุมที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ติดต่อกับภาคเหนือทางทิศเหนือ ติดต่อ กับภาคตะวันออกและภาคอีสานทางทิศตะวันออก โดยมีทิวเขาเพชรบูรณ์กั้น ติดต่อกับภาคตะวันตก ทิศเหนือติดต่อกับ ทิวเขาผีพันน้ำนะครับ พื้นที่เคยเป็นดินแดนที่สำคัญของ อาณาจักรอยุธยา และเป็นพื้นที่สำคัญของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน ภาคกลางเป็นภูมิภาคที่มีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยตั้งอยู่นะครับ มีลักษณะโครงสร้างบริเวณภาคกลางนะครับ แบ่งได้เป็น 3 เขตคือ ภาคกลางตอนบน ภาคกลางตอนล่าง และบริเวณขอบที่ราบนะครับ ส่วน ในภาคกลางนะครับ มี 21 จังหวัดนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานคร แยกออก จากจังหวัดอีกด้วยนะครับ พิษณุโลก สุโขทัย เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ ลพบุรี ชัยนาท อุทัยธานี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี นครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครนายก ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร และ สมุทรสงคราม ภาคกลางนะครับ ลักษณะขอบเขตของภาคกลางจะเป็นดังรูปนะครับ เป็นที่ราบดินแดนตะกอนนะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นเกิดจากที่แม่น้ำลำธารพัดพานะครับ เอาตะกอนมาเป็นทับถมกัน จนทำให้ภาคกลางกลายเป็นที่ราบดินตะกอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยอีกด้วย ภาคตะวันออกนะครับ ไปกันต่อ ภาคตะวันออกเป็นภูมิภาคย่อยทางตะวันออกของประเทศไทย เดิมถือเป็นส่วนหนึ่งของภาคกลาง อยู่ติดชายฝั่งอ่าวไทย ด้านตะวันออก นับเป็นภูมิภาคหนึ่งที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นแหล่งอุตสาหกรรมผลไม้และอัญมณีของประเทศอีกด้วย ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงสลับกับภูเขาลูกเตี้ยมากนะครับ มีชายฝั่งทะเลที่เรียวยาวและโค้งเว้า ส่วนใน ตะวันออกนะครับ มี 7 จังหวัดได้แก่ จังหวัดจันทบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดตราดนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดสระแก้ว ภาคตะวันออกนะครับ ขอบเขตภาคตะวันออกจะดังรูปเลยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นคล้ายๆแนวคมของขวานอีกด้วยนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ มีราบสูงสลับกับภูเขาสูงลูกเตี้ยมากนะ มีชายฝั่งทะเลที่เรียบยาวและโค้งเว้า มีทิวเขาจันทบุรีอยู่ด้านชายฝั่งและ ของทะเลตะวันออก ทอดตัวไปทางด้านตะวันตกจรดกับทิวเขาบรรทัด ภาคตะวันตกไปกันต่อ ภาคตะวันตกนะครับ เป็นเขตเทือกเขาที่ราบหุบเขานะครับ มีแม่น้ำสายสำคัญ แม่น้ำเพชรบุรี แม่น้ำปิง แม่น้ำแควใหญ่นะครับ แม่น้ำแควน้อยนะครับ อีกทั้งเป็นเทือกเขาถนนธงชัย ถนนธนาวสีนะครับ ตั้งตัวเป็นแนวเหนือใต้นะครับ อีกฝั่งของเทือกเขาจะไปเกิดเงาฝนอีกด้วย ทั้งทรัพยากรน้ำแร่ธาตุและทรัพยากรที่สำคัญของภาคนะครับ โดยในส่วนนี้จะเป็นอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักๆของภาคตะวันตกนะครับ นอกจากนี้ภาคตะวันตกยังเป็นที่ตั้งของเขื่อนสำคัญของประเทศได้แก่เขื่อนศรีนครินทร์อีกด้วยนะครับ ภาคตะวันตกนะครับ มี 5 จังหวัดได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดตากนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรีอีกด้วยนะครับ ภาคตะวันตกนะครับ มีตัวอย่างขอบเขตดังภาพเลยนะครับ มีทิวเขาสูงสลับหุบเขาแคบนะครับ มีทิศทางไปทางเหนือใต้นะครับ มี ทิวเขาที่สำคัญก็คือ ทิวเขาถนนธงชัยกับทิวเขาธนาวสีนะครับ ทอดยาวอยู่ เราก็มาถึง ภาคสุดท้ายนะครับ ของคือภาคใต้นะครับ ไปกันเลย ภาคใต้นะครับ ภาคใต้เป็นส่วนหนึ่งของคาบสมุทรแคบ มีความแตกต่างจากภาคอื่นของไทยทั้งในด้านสภาพภูมิอากาศประเทศและทรัพยากร ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้แบ่งออกเป็น4แบบ จะมีที่เขา ที่ราบฝั่งอ่าวไทย ที่ราบฝั่งอันดามัน และเกาะนะครับ เป็นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบนะครับ ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่คาบสมุทรที่มีทะเลขนานอยู่2ด้าน ด้านตะวันออกนะครับ จะเป็นด้านอ่าวไทย ด้านตะวันตกจะเป็นด้านอันดามัน ภูมิประเทศของภาคใต้มีลักษณะเป็นคาบสมุทรแหลม ยาวแหลม มีพื้นน้ำขนานอยู่ทั้ง ทางตะวันตกและตะวันออก จึงทำให้มีฝนตกตลอดปีและเป็นภูมิภาคที่มีฝนตกมากที่สุดนะครับ ส่วนภาคใต้มี 14 จังหวัดนะครับ ได้แก่ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครราชสีมา กระบี่ พังงา ภูเก็ต พัทลุง ตรัง ปัตตานี สงขลา สตูล นราธิวาส และยะลานะครับ ภาคใต้นะครับ ในส่วน ของภาคใต้มีขอบเขตคล้ายๆด้ามขวานนะครับ ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นแหลมหรือแผ่นดินยื่นลงไปในทะเลที่มีพื้นที่ชายฝั่งทะเลเป็นแนวยาวทั้งสองด้าน รวมกันมากกว่า 2,400 กิโลเมตรนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับกับคลิปพื้นฐานศึกษาน่ารู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ไทยนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ที่มาศึกษาหรือดูคลิปนี้นะครับ และก็ผิดพลาดประการใดต้องขอ ขมาณที่นี้อีกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ